รถตลาดเมืองเซโน่เนาะมีอย่างเนาะขายไอไก่รออีรอบหนึ่งไกเห็นนางฟ้าทุกไรเห็นอันนี้สาวพันแบบไอไก่ได้ยังไงไอไก่มาไก่ไก่หน่อยไหเนาะผักกระเดามักผักกระเดาได้ปลานิ้นน้อยแล้ว ไก่ๆรอโค้งกันเลยโค้งันบัตรตลาดเมืองเซโนกันมีอย่างขายได้บนีิโอ้มีมักแตงมังม่วงครบสุดเลยเนาะโอ้แนวขายลายลีพี่น้องเขาปลูกเองมาขายเนาะพักบ่อไก่โอ้พักมุนี สามิโอเพลงก็ปลูกเพลงนะนี่พักเนี่ยมีขายลายแล้วน,น,นะเนาะนี่คือตลาดแรงเซโนโน,นะปลอกมุกก่อนสินโนะูนะสิโนรถอะไรได้เดี๋ยวนี้ โอ้โหรเจ็ดสิบห้านอเดียวนี่เนาะเขาซื้อแล้วนี่แบบแบบไขายไปไหนนี่เอาเครื่องนึงมาเปิงใส่คานอเนี่ยแซ่บเลยพี่น้องเอาหื้ม ซื้อส่วนหน่งเนาะโลจิพหานนี่นเ,เนาะสินหมูนเนาะ นี่ขายไปไลยคุยโลสามชิบพัตใส่หมูนะเส้นเป็นยังไงเลือกไก่ปะโตโลไหนไก่โ,ดโ,ดโตห้าสิบโตห้าสิบโตหหาพันพออะไรเขาได้หลายอย่างในเขาเลยด้หลายอย่างเลยแนวกิน <laughs> ไปไปพวกไปพวก หายไปในตัวน้อยสี่พันนะหายไปโอ้หานทะเลลายขนาดบ่อเฮ้ยอะไรซุ่มเล็กบ่เล็กซุ่ม,ลมลเลรเฮ้ยะไลเลอ่ะไชไ อย่นนี่แล้วในนี่แล้นี่นี่แล้วแ่ปีแค่ไหนนี่คือราคาเขาอยู่ฮะห้าต่อห้าต่อสามสปลายสาี่ตรงไหนสามสิบสองสามีิบสอมีคนไปซื่อไ่มสามสนคอม่นต์ดูนี่พี่น่าจะซื้อกระหน่ยอะไรกระหนุ่ยอะไรตอนนี้เราไปที่ไหนนี่งสี่พันกว่าเจ้านี่เราไปที่ไหนไปที่นี้ไปที่นี้ไปที่นีย ซุ่มสุ่มไปใครเนี่ยสุ่มอออเอาตัวเล่าเลยเอาตัวไทยซีซีนี่วะแปดหนของขวายุ่มแปดหนึ่งุ่มแปดหนึ่งตัวละตัวละสองพันเจ้าพันกีดุ่มหตัวแมนบอลโดยโดยปัญาไปอยู่บนั้นดื้อไงประจาแบบนั้นประจาบนั้นเออตันั้นหล้านบาทได้บาคาี่า

ได้รุ่นแเป็นหนึ่งกับแปดรอยล้านเาเนี่ยแาชล้ามันเมาเจ้าของอาเบอโทรไปฟมุ่ดรวยนด้าน้ำหลักน้ำลวงไเอา้ํา่อยโอ้อเบอโทเสกเดอยูปาดงเนาะาเอหลั่น้ำลวงล้มาได้ซื้อขนน้ําอยเลขเาได้ไมอนตัวนึ่งค่บนึงเอาจังหวัดสเอาเลขชดขายบ่เลขดขายบ่ เอาเก mm ้าแปดนึ 1, 000, 10, 000, 10, 10, 30, um uh, ่งให้นะสามโตเอาสิบพันนะสิบพันได้เท่าไหร่คะสิบพันก็ได้ลูกบ้านหาเอาสิบพันพอได้เอาหมื่นหนึ่งพอตัวะอ่ะบเก้าแสนเลยเอาแปดเก้าหนึ่พอเอาแปม่นเอาได้เก็บได้ก่อนพี่น้องีรอรุ่นมาแรงเนาะแปดเก้าหนึ่งเก้าหน่งแปดเนาะเก้าแปดได้โอ้ยนี้เกิเนี่มันลลายอะไร งันเดียวก็ฟังวันหนึงลูก่ไปไปไกไนไปไปไปไไไปไปไปไไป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 ปไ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  น,นี่นแต่คนโออะไงนะเราเนี่ยคอ,อย็นไปเนาะน,นี่กคใ้นไปสอง0กินมันโดนัทกินบะโดนัทซาลีไวไ้กัน สาทีทงเท่าไหร่เอาตัวสิบพันหนอรงเดียวอะไรนะอาตัวสามตัวสอเอ,นะอาอันนี้ก็ได้

ก๋งข้าเมื่อมาจากก๋งข้วมื่อปะิ้ไม่ใหม่ป่เลยอะไระซอยจูได้บ่อยไก่โลอะไรกโลอะไร เส้นซาอะเอาเอาแบบช่ยจุเลยแม่ไปะสิ้นมันโดนสินอะเดียวเลยเออแบบนี้เดองเดียว

คนละครับไปกินสายจูนท่หหรอเเออพักกินเลยเลยส่วนเขาไอเกียมกินน้ำบอมัดเท่าไหรเออมัดนึงพขแลละเพชรแจ่วนะเ đúng không? nhiều để xong hết rồi. cái này nó Đó. <laughs> không Cây màu rằng mày nó, hả? Rồi đó, đây mày Màu bạch nha mày à bạch nha mày à bạch mày à bạch nha mày à Ở nha mày à bạch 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 nha mày đi Bỏ nha mày à bỏ nha ไปสบไปเดือหาเดอดแกเด๋ยวหานเดืแก้มคืนซอยชหน่อยเนาะเินไงออกบบเ็วแค่ไหนครบแล้ว่ะครบจีโอเป็ดเนาะโอเป็ดคือแซบมือหนาจับโอเปดไปยังไก่ ขวันอะไร,ะระขอวันขนนขนนรวมรมวมเลยผมอหาพัาพัใครเป็นใครหาพันชิพพัเออห,หาพัน สองเบียร์จคนกระปองเนาะไหนไปซื้อเบียร์จิบๆพอได้อัยนะเข้าเนียวได้สับอกเอลองนึงบอกโอ้หักหลยลยครับโลชิมหาโอ้อโอนิน วันนี้สัมปาน้องเขานัน่นเนาะวันนีเ้เนาะออกอะครโลหะสัมผัส ต้องหาพันบอ่นอืมเราได้ละขอนอนเลขอนอนถุงไงหร่โดยเ็นซหรอสองค่ะอ๋อสองอสอ,งสอง นตลาดแรงเซโนเนาะมาเอาสายท่อมือนเด็มาใกไก่สบายดีกันะสบายดีเองว่าเราไกลไก่ในของหลายเติมบ้างหมือนกันมาเอาสายท่อเนาะสายท่ออยู่ที่เขาสั่งไปเมื่อวานนี่เนาะอยู่เมื่อนี้เขาทีไปเอาเลยไปในของหลายเติมเมื่อกินแรงเนาะเดไปกินซอยชูเงินไอ้องเนาะคือคือซีนมื่อซอยชูพี่น้องโลนึงเนาะที่เราเซ่ากันต้องมาไปเข้ากอง่าที่งิน อันนี้จกักแมตกก็ร้อยเมตรวะร้อยเมตรวะเนี่ยเขาสั่งไปวนนันในความาเอา,นาเนาะเนาะสุดท้ายเขาตัดสินใจเอาเอาทอดใหญ่เอาพี่นะ้องเนาะพอได้เอาได้ให้ไก่มาพามาเอาเนาะ ก็ขายหลายนะอุปกรณ์ก่อ,อสา้างนะเพน,นันเข้ามาจากฝั่งไทยนะสินค้าของคนเะนาะคือกันกับโกบอลฝั่งไทยเนาะคนงานไล่หลาย,ยขายหลายอย่างขนาดนะี้เนาะอันนี้หลอดไฟเขาไปตั้งให้ไก่วะไปส่งให้ไก่ไดนะ้เนาะ คือโตอยู่หน้าเขานาะสิเน,ะนะาะทีถามมองราคาอยู่รอกับทองซื้ออยู่ไทยไงราคาต่างกันบ้างที่เรียกเขวัญแถวท่อ p ี c เนาะไปซุกต่อแต่ว่ามันราคาแพงไปเนาะร้อยเมตรตกอยู่เกือบแปดพันนะเพื่อนบอสคือ 8, ้ายเขาเลือกเอาท่อท่ออันนี้อ๋อที่ก่อนเนาะราคามันถึงเนาะปันลดให้ก้อละสามพันบาทนะพี่นน้อง เอาท่อ,อนี้ไปก็ข้อติต่อเป็นสายน้ำยดก็ได้นาะถ้าว่าเขาปรับเปลี่ยนได้เนาะพี่น้องเบิกเรื่องน้ำน้ำนักจะนักอะไรนะตัวใหญ่ปะ่ะโดยแม่งตัวใหญ่นะน้ำนักเบาอยู่พี่น้องเบาหรือว่านักไปก็ไดลองมึงหนกจกคนเนาะ เ,เ,เอาไปใส้หลายอยาอ่อางครับเราซื้อเมืนนะะ่อไงครับสิดูดน้ำใส่น้าบอหรือว่าเห็ดเป็นท่อเมนหรือว่าเห็ดเป็นท่อน้ำยดกรดได้เนาะใส้่าใส่น้ำยดมาบ่งโอ้เขื่องตู้เสื่อมกันหลายเนาะตูท้ทรงตู้เสื่อม ใดอย่างไรเนองอุปกบบรณ์ครบหมดทุกอย่างเลยสวงสว,างงว่านเคนะรื่องคล้ายๆโกบอลเลยเนาะก็ร้านใหญ่เลยเหมือนทันไม้เลยนะี่เพี้ยน้นงสายน้ำยศเนาะนี่ หนึ่งพันเมตเก้าร้อยบาทเนาะเดี๋ยวทามีเงินทองจะเอาเนะาะตอนนี้เป็นสายาน้ำยาทองกับเอาตัวนี้พ่อสายี่เขาซื้อเมืองเนาะเขาเอาตัวนี้สูบสูบเนาะขึ้นใส่ใส,ส่สวนเขาเนาะ พี่น้องนทยเขาตกลงเอาสายตัวนี้เนาะสายใหญ่เลยไปดุดแล้วกันเดี๋ยวเทเลงที่กันโอ่อบินมาเนาะพี่น้องนี่ราคาสามพันบาทเนาะติดต่อหน่อยวันนี้เ <laughs> งินห้องเหลือแค่สามพันบาทเลยพี่น้องเหลือ <laughs> ห่าสิพันเนาะปดี๋เบิดเลยเงินเท่กา,ากันเอาะยามาเบิดไปกับการที่เขาต้องมีแนวจะเป็นเท่าก็ซื้อก่อนเนาะสามพันบาทเนาะโอ้ขึ้นแล้วน,น,นักยี่ปลไกลเ <c oughs> ขาขาดเจัาก็เพิ่นอเนเอาเลยเนาะความเปจ่ใจเงินก่อนเพื่น้องให้เพื่อนเอาขึ้นเนาะพนักงานเพื่อนมีอยู่ ยาสน่เงินบราณเลยมือหนาก็สีมากะโลอีกพอเขาสั่งร้อยเก็โลนักไปไดพี่น้องเขขึ้นได้แบบสบายอากแล้วถามเพื่นดูฮะร้อยเมตรเลยร้อเมตรเมียนอันเดียวไหบถามแล้วร้อเมตรเลยเมีนบอกอยมตรห้อบอันร้อเมตร บอลลอยเม็ฮอนครับวะฮอนบอลลอยเมนี่อ๋อเพิ่นว่าฮอนลอยเม็โอเคลอยเมตกันเดียวเด้ฮอนบอลจะลอยเม็เลยขึนบ่อฮอนลอยเมตอะไรเนาะลอยเมตไอไก่ไปมือแท่งม่ง เขาจะเบ่งจากใส่้อมนนะบริทแน่นบอกบริทแทกบอกว่าเท่าไ่เอาเท่าไห่เรา่าเรารอยเมตรอันนี้ค่าเท่าไหร่จ๊ะเอาที่คุยกันเมื่อวานนี่ว่าร0อเมตรแบบสามพันนะด้วยด้วยเอาเมตรบอกร0อเมตร1 0อเมตรเป็นตัวใหญ่ โอเคนะับรลอยม้ไปห้าสิบเมตรี่หกสิบสามความยาวดโอเคเนาะต่เขาบึ่งอยู่ทเจ้าพานมาก็ขายไปหลายโกอร่อยไม่เกินเออเดี๋ยวเขาเมินแท็กบงคันบ่อหน่ะคุยกันไหเนาะมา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 มมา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 งานามามา้งมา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 ม้

พอยังขึ้นเรียบร้อยเนาะพี่น้องเดี๋ยวฮองกลับบ้านกันเองแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปว้เพียงเท่านี้เนาะไปพี่น้องสบายดีเนะบ๊ายบาย